ฉากนี้ครับ พบกับ นางร้ายวัยซิ่ง น้องอิงอิงอุสา กำลังมาแรงแซงทุกโค้งเลย นางร้ายวัยรุ่นประจำทีมงานครับ ยังเหลือศิลปินอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นพระเอกศิวกรทัชชิมพี ไม่ว่าจะเป็นน้องสายยานลูกอ่างทองน้องเอ็มน้องบีม น้องมะหมี่ นางเอกสัญญาหญิง
อะไรนะแม่ นางโกงออกปั๊บเข้าห้องน้ำเลย ปะโถ นางโกงไม่เก่าอีสาวคนโก สาวเมืองยาโม นะแม่ เอาขอเสียงกรี๊ดหน่อยเลย เฮ้ย นางอิงไม่เก่าอีสาวคนโกและสาวเมืองยาโมนะแม่ ให้ตบมือละลวนนี่แหละตัวตอแหลตัวสาละเนี่ยละแถวหน้า เอว26ละออกได้38นี่ใส่หนูเล่นมาตั้งแต่เด็กอยากจะอิงแอบนอนแนบพาเอกเพราะความสวยหนูมันเซ็กสู้ชา หนูมีครบเครื่องเลยเรื่องตอแหลหนูมีครบเครื่องเลยเรื่องตอแหล ก็เพราะว่าแม่ สอนมา สวัสดีทุกท่านอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะคะ เฮ้ยเอาลูกคนเต้นใหม่แล้ว
นี่คือนิสัยบ่ดีแต่นอโอ้ยเนาะบ่ใจผู้บ่าวแน
เฮ้ย ยังไง่
เสียตาหน่อยต้องยิ้มคอยเตยแน่
ล่ะ
ระวังไว้แน่ผู้บ่าวโตสิดูบ่จืด คอยบ่เกี่ยวเด้อบ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศดีได้ออกมาตอนกาว่าเมาที่มือนอนบ่ได้อยากสิมีเรื่อง เด้อครับ
ยังไงยังไง
แกออกมาตอนเกือบได้นอนลาดเราแกมาจิบเมาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลนอนผู้สาวเสือเขาก็ยิ้มให้ผู้บ่าวจับได้ค่อยก็ไว้โตทัน
จะร้องให้จบเลยไหม
เกิดเมากระดกเรา
แม่นึกว่าจะจบเพลง
คอยบ่เกี่ยวเด้อ
อะไรนะ
ไปไหว้ครูมาหาบ่อนลงไม่ได้
โอ้ ลืมนัดที่ลงกันนะ ฉันเองนะคะมีชื่อว่าพิงค์ค่ะเป็นลูกสาวคนร่ำคนรวยในหมู่บ้านนี้แหละพ่อแม่เอ้ยรวยคักรวยใช่ยังไงก็ไม่มืดนะคะ แล้วก็แอบชอบผู้ชายอยู่หนึ่งคนเนาะโตมาขนาดนี้แล้วเนาะก็แอบชอบผู้ชายอยู่คนนึงแม่คนอะไรก็ไม่รู้เลยหรอพี่แผนแม่ เป็นถึงลูกกำนันไผ่เลยนะใครก็อยากได้ทำแนวเนาะแม่เนาะลูกกำนันน่ะเนาะ ฉันน่ะตั้งใจแล้วนะคะว่าวันนี้จะเอาความรักที่ฉันมีเนี่ยไปให้พี่แผนรู้ให้ได้จะไปบอกให้พี่แผนรับรู้ว่าฉันนี่รักพี่แผนหมดหัวใจเลย แต่ไม่ได้ไม่ได้ มันมีศัตรูมารหัวใจฉันอยู่หนึ่งคน นั่นก็คืออีสีแพรหรืออีกำพล อีกระเทยตัวใหญ่ๆนะแม่ มันชอบมา ทำน้ำมองๆพี่แผนของฉันมันจะเอาพี่แผนของฉันไปทำผัวไม่ได้ไม่ได้แม่วันนี้ฉันต้องไปแอบเจอหน่อยจะไปเจอก่อนอีสีแพรมัน ไปงานรำวงที่วัดเจ้าความในใจไปบอกจะไปบอกให้รู้ว่า ฉันเนี่ยรักมาก กราบท่านวันทา โนนินาดาวยั่วตัวเต็ง อาหุ่นทรงก็เชงชอแรงชอแรงแจงเลย อาหน้าอกนกนุน น่าชมและน่าชื่นชวนเชยอลวดลายไม่อายเขาเลยหน้าอกเอ้ยหน้าองค์สวรรค์
ปั๊มปั๊มปั๊ม จ้า ปั๊ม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  ปั๊ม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 
นางกองลิเก หุ่นเก รูปร่างเกลียวกลม
เฮ้เฮ้
หุ่นแค่ทะเลลมหน้าคงไม่เคยแพ้ใคร สะดิ่งเด็ดดวง
เฮ้
ตาแหลและเธอช่วงต่อชัย ลูกใครแฟนใครผัวใครเธอเมื่อไรจะคว้าไปทำผัวไปหาพี่แผนก่อนจะดีกว่า
ไปแล้วฮะพิงค์นั้นต้องการจะไปบอกรักเจ้าแผนลูกชายกำนันไผ่